อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฝึกฝน Titan Cameraman ด
เอ้เราจะมารีวิวไททัน
ี
Cameraman
ว้าวมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เราจะเริ่มจากตั่วแรกก่อนเจ้าหมีตัวนี้เลยด
ใช ตัวกระจอกธรรมดา
ี ตัวกระจอกธรรมดาด้วย <laughs> เฮ้ยอาจจะโหดก็ได้นะ
มันจะมีอะไรก็แค่มีกล้องสามหัวมาแปะตรงไหล่มันเท่านั้นเอง
ไม่แน่ไม่แน่พลังตัวเนี้ยทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่นะครับแล้วก็มีโล่อยู่ข้างหลังด้วยนี
ก็แค่โล่กากๆอันหนึ่งเท่านั้นแหละ
่ <laughs> อ่ะเราไปดูความสามารถของมันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้มันสู้เป็นกองทัพเลยนะกองทัพ Skibidi เจ้าหมีอ่า
นี่คือกองทัพ Skibidi มีกี่ตัวก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเยอะแน่นอนบอกไว้ก่อนเลย
ยกขโยงมากันทั้งลังเลยนะครับมาดูกันว่าเจ้าคาเมราจะสู้ได้ไหม
ใช่ ยกขยงมากระทืบหน้าแกบอกไว้ก่อนเลยนี่เจ้ากล้องบอกไว้ก่อนรับรองแกสู้ไม่ได้แน่นอน
กระทืบกระทืบกล้อง เออ มาดูกันว่าคาเมราบอสตัวนี้จะสู้ได้ไหมไปเลย
ไปเลย Skibidi กระทืบหน้ามันเล
อุ้ยเอาแล้วโอ้ปล่อยลำแสง
ยนี่แน่ ปังปังปังโอ้โห
ตีตีปล่อยลำแสง
นี่แน่โอ้โห
ตีต่อยกระทืบ
เราอย่าไปยอมเอาลงไปมันว้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันตายเนี่ยเฮ้ยอย่าไปยอมดิ
โอ้โห นี่ เป็นไง เป็นไงฉันบอกแล้วฉันบอกแล้ว โอ้โห
ไอ้พวกแกจำนวนมากๆเนี่ยสู้มันไม่ได้เลยหรือไงฮะฮะแล้วอย่าไป่ยอมพวกลูกน้องฉันเรากำจัดมันกำจัดเจ้าเจ้ากำจัด
นี ปล่อยบีบปล่อยบีบนี่
นี่แน่ นี่แน่ตีมันตีมันอ้าวเฮ้ย
ดู มาอีกแล้ว
นี่มันเกือบร้อยตัวเลยนะเนี่ย
ใช
อย่าไปยอม่มันอย่าไปยอมต่อยมันตบมันยิงมันยิงมันยิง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 ปิ้ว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 
โดนเตะไปแล้วครับเรียบร้อยเป็นไงเหลือตัวสุดท้าย
ว้า ตายอย่า เหลือตัวสุดท้ายมาให้มาให้โอ้โหดูเลือดมันดิเห็นไหมเนี่ยดูเลือดมันก็เกือบตายนะบอกไว้ก่อน
เออมันยัง ใช่ มันบอกว่า
เมื่อกี้ใครจะกระทืบหน้าฉันนะ
นี่เป็นที่เป็นที่พูดเป็นที่มีปากแล้วเป็นที่ปากแจ๋วบอกไว้ก่อนเลย
เวนดี้พูด เวนดี้ เดี๋ยวมันจะกระทืบใส่แล้วดู
เป็นที่บอกเป็นที่พูดตบตัวเป็นที่เลยเหยียบเป็นที่ไปเลยนะเนี่ยเป็นที่เป็นปากแจ๋วเร็วเร็วคาเมล่าเร็วตืบมันถีบมันนั่นน่ะตบมัน
เวนดี้พูดเวนดี้ เวนดี้ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้สิง Cameraman Titan อัปเกรดมานะครับเจ้าตัวค้อนยักษ์
เป็นผีหรือไงฮะมันนั่งสิงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
ผี
ทดสอบดูไงเป็นผีอะไรเรา
ผี หน้าเขาเหมือนผีเป็นผีปะเนี่ยอีผีวิญญาณวิญญาณร้ายไกลล่าง
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันอังกอร์
อย่ามายุ่ง
ไม่มีใครยับยั้งเธอได้
ไหน
ดูนะท่านผู้ชม
มีใครยับยั้งคนบ้าได้
หุยเจ้าหวีดูแขว่งค้อน
อะไร
นี่แขว่งค้อน
ไหน
นี่เป็นไงเตะ
โอ้โหแขวนค้อนไหนลองทุบหน่อยดิ
เตะ นี่คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกขวาจะเป็นการยิงอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันอ่ะเจ้า
ไหน อือหือ อือ
Skibidi มาปุ๊บนี่ไขไข
ไหน Skibidi มาไหนใครใครยังไงฮะ
ยิงปุ๊บยิง นี่ยิง
ไหน
ยิงถอยหลังแล้วยิงนี่มาเลย
ถอยหลังยิงด้วยโอ้โห
นี่นี่มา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 แล้วก็คลิกขวายิง
แล้ว Skibidi วิ่งไล่ขวิดมันเร็ว
ฮึบ ฮึบฮึบ
วิ่งไล่ขวิดมัน
ไม่โดนไม่โดนคลิกขวายิงเป็นไงแล้วก็
เร็ว อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ค้อนทุบซ้ำค้อนทุบซ้ำ
เร็วกระทืบมัน Skibidi กระทืบมัน
ถอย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  ถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้แล้วก็ยิง
เร็ว
เออเป็นไงโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลย
เป็นชักโครกเรื่องไม่ลดก็แกวิ่งหนีแน่จริงแกก็ยืนบวกดิโถ่เอ้ย
นี่นี่ อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย เนี่ยยืนแทงเลยโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยครับดูดู
อ่ะยืนแทงอ่ะยืนตีดิอ่ะไหน
เห็นเลือดป่ะเนี่ยเนี่ย
โอ้
เนี่ย
ลดแล้วลดกระติ่งดึง
ลดกระตึงหนึ่งแสดงว่า damage มันเบามากอ่ะเดี๋ยวทุบป้าบ ป้าบ
โอ้โหขี้โกงอ่ะขี้โกงขี้โกงอะไรอ่ะขี้โกงอ่ะดูดิ
ป้าบ ตี ตี โอพีสุดๆ โอ พีสุดๆเป็นไง
ดูดิ โกงอ่ะ
เห็นว่าโหดไหมล่ะ
ฮะ
ดู
ไม่โหด
เลือดแทบไม่ลดเลยครับท่านผู้ชมเรียบร้อย
โอ้โกงอ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
นี่เจอเจอบอสของฉันนี่วิ่งไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะ
เพิ่มไปเลยนี่เนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะนี่
นี่ ใจเย็นทำไมไม่เย็นแล้วรอบนี้ไม่เย็นแล้วนี่
นี่ จะบอกว่าก็ยังไม่ขนามือฉันหรอกนี่ยิงระยะไกล
ไม่คาดามืออะไรล่ะรู้ว่าเจ็บ
นี่ นี่เจอระยะไกลระยะไกลอยู่นะอุ้ย
โอ้โกงอะระยะไกลอะดูดิ
เป็นไงโหดป่ะเจ้าหมีโอ้โห เลือดลดไปแค่ครึ่งเดียวเอง เอาละครับนี่คือ cameraman ร่างซูเปอร์อ๋อ อย่างกับขบวนการเซนไตเลยแล้วก็มีโดรนติดตรงไหล่ด้วยตรงข้างหน้านี้ตรงหัวมันเป็นกล้องยักษ์นะครับด้านหลังเป็นโล่ก็คล้ายๆตัวแรกนะครับที่มีโล่อยู่ด้านหลังเหมือนกันแต่ว่าความสามารถ
มันก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่นอกจากมีแค่สนับแข้งเนี่ย
นี่ แต่ว่านะเดี๋ยวฉันขอสิงได้ไหมเจ้าหมี
อีกแล้วเหรอแกเป็นวิญญาณเหรอวิญญาณร้ายใช่ไหมเนี่ย
นี่เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมากายร่างนี้นะไม่มีใครยับยั้งแกได้นะใครขวางแกข้าทำลาย
ก็บอกแล้ว บอกแล้วว่าไม่ใช่อังกอร์เลย <laughs> ฉันจะดูความสามารถของมันหน่อยอ่ะเดี๋ยวขอสิงก่อนนะแป๊บหนึ่ง
นี่แกมาดูนี่ดีกว่าพัดลมของฉันนี่เป็นไงล่ะโหดไหม
พัดลมเหรอ
Skibidi พัดลมนี่ Skibidi ขี้ขี้เลน
นี่ นี่ให้ฉันสิงก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูท่าตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างถ้าคลิกซ้าย
โอ้
อ๋อ เอาโล่
อะไรเนี่ยยื่นโล่เหรอ
นี่เอาโล่ชนได้
ยื่นโล่ให้ฉันเหรออะไรมีถีบด้วย
มีถีบมีต่อย
ดูตบนั่นก็เรียกตบเหรอไหนๆ
กระทืบได้ด้วย
ขอท่ากางแขนแบบเมื่อกี้หน่อยสิ ท่าตากรักแร้ใช่ท่าตากรักแร้อะตากรักแร้เอาใหม่นี่ปากรักแร้ไว้
กางแขนเหรอ ถ้า มันสุ่มมานี่เดีย
อ่าที่เขากินเต่าบอกไว้ก่อนเลย
เออ มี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 ท่า ulti ด้วยนะท่า ulti เดี๋ยวให้ดู
แต่อันติอันติคืออะไรอันติคืออะไร
ดูท่า ulti
ไหน
ปล่อยโดน
โอ้อันติปล่อ๊ยโดนเลยมันมันกำจัดพวกแกพวกแกยอมเหรอมันถล่มมันเลย
ปึ บ นะ โอ้ว้าว นี่นี่กระทืบ
นี่แน่ เป็นไง
กระทืบผลักด้วยโล่
อันกระทืบหรอ
ผลักด้วยโล่ผลักด้วยโล่
หักด้วยโล่ นี่แน่ฉันไม่กลัวแกหรอกพูดอยู่ท่าเดียวท่าปล่อยกินเต่าท่ารักแร้บอกไว้ก่อน
เดี๋ยว ตีปล่อยปล่อยด้วยโดนปล่อยด้วยโดน ปล่อยโดน ปล่อยโดนตี
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าไปยอมมันดิกำจัดมันก็มันก็จะตายแล้วเร็ว
กา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยชึบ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 เดี๋ยวปล่อยโดนปล่อยโดน
กำจัดมันมันก็จะตายแล้วเร็วๆนี่กำจัดมันเร็ว
ปล่อยโดน ปล่อยนี่ปล่อยโดน
ปล่อยโดนอะไรเล่า อุ้ย
กา
ไหนไหนเอ้าหายไปไหนหมดโธ่โถ่เอ้ยเดี๋ยวก็ค่อยจะตายเหมือนกันนั่นแหละบอกไว้ก่อนเลย
เกือบตายอ่ะตัวนี้แบบเกาะบางมากอ่ะเจ้าหมี เน่เน่เน่เจ้าหมี
อะไร
แกเคยเห็นเจ้า cameraman ชักดาบปะ
ไม่เคยเคยเห็นชักอย่างอื่นมากกว่า
อะชักอะไรอ่ะ
ชักปืนมายิงแก ยิงตายด้วยแล้วก็ชักดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวด้วย
แล้วไปอ่ะเดี๋ยวดูนะ cameraman ชักดาบจะเป็นไงเพื่อนๆดูดูนะปึ๊บนี
ไหน โอ้
่โอ้โห Cameraman Titan Multiverse นะครับโอ้โหสุดเท่
โอ้
ดีแล้วก็มีโล่เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับแล้วก็มีปืน
ไหน ปืนอะไรเนี่ยอย่าว่าปืนกันเซ็ตเลยเนี่ย
เอ้ย ก็เอ้ยตรงนี้ตรงกล้องก็มีเหรอเนี่ยมีอาวุธแบบว่าเป็น missile เห็นไหมเจ้าหมี
นี่มันถ้าแกกลัวแพ้ขนาดนี้นะแกไม่ติดนิวเคลียร์ไปเลยล่ะแบกอาวุธมาสักขนาดเนี้ยแบกเยอะด้วยเนี่ยดูไปเอาเครื่องบินรบมาที่ไหนอะปีกเครื่องบินยังมีเลยคิดดูดิ
แล้วก็เจอกับกองทัพ Skibidi ฝั่งนี้นะครับเนี่ย
นี่เจอกองทัพ Skibidi วิปริตสักหน่อยไหมล่ะเนี่ยเป็นไงนี่ดูดูท่าทางวิปริตมากเลย
นั่นน่ะดิอย่างกับไททันเกวียนเลยอ่ะ
หน้าเหมือนแกไททันเกวียนอะ
เอาเอาฉันฟ้องนะเจ้าหมีฉันฟ้องนะ
ฟ้องดิไปฟ้องเลยไปฟ้องเลยอะฟ้องฟ้องเลยจะฟ้องเลยฟ้องให้หมดเลยอะฟ้องเลยแกแกจะฟ้องก็ฟ้องไปเถอะฉันไม่กลัวแกหรอกเพราะว่าบนโลกใบนี้ไม่มีหรอกไม่มีที่ไหนฟ้องสัตว์เลี้ยงได้หรอกบอกไว้ก่อน
อะไรเนี่ยแล้วสัตว์เลี้ยงพูดได้ด้วย <laughs> เออฉันขอสิ่งก่อนแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวขอลองท่าก่อนนะถ้าคลิกซ้ายคลิกซ้ายฟัน
คล้ายๆฟันธรรมดาจ้วงจึกฟันนี่แน่
ชึบชึบ ไม่มีอะไรเลยถ้าคลิกขวาล่ะ
นี่แน่นี่แน่
คลิกขวายิง
ที่ขวายิงปืนนี่แน่
คลิกขวายิงปืนอย่างเดียวเอ้า
ใช่ ไอ้กด R นี่ได้กด
นี่
R ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
กด R เหรอกด R ปล่อยลำแสง
ว้า ว เดี๋ยวกดกระโดดได้ไหมกระโดดสูงไหมโอ้โห
นี่กระโดด สูงกว่าตึกโอ้โหเห็นวิวเลย
สูงกว่าตึกหน่อยโอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละ
เห็นวิวเห็นวิวเลย ใช่ใช่ก็ประมาณนี้แหละเจ้าหมีไม่มีอะไรมากอ่ะเดี๋ยวขอลองตีกับมันดูนะ ฟึบ
แต่ลองไปตีนี้จะเป็นยังไงดู
นี่จ้วงจ้วง
จะมีแต่ความเท่อย่างเดียวหรือว่าจะเป็นยังไง
จ้วง จ้วง
โอ้โห ดูจ้วงจ้วงถอยก่อนก่อน
ถอยมาแล้วก็ยิง ยิง ยิงแล้วก็ปล่อยลำแสง
ไหนเป็นยังไง
ฟึบปล่อยลำแสง
โอ้โห ทีเดียวทีเดียวเท่านั้น
อุ้ยไปแล้วปล่อยลำแสงปล่อยลำแสงปล่อยลำแสง
นี่นี่แกเอารถเก็บขยะไปเลยนี่แน่
นี่อันนี้อะไรอ่ะติดเหรอมาเดี๋ยวช่วยยิง
อุ้ย ไม่อะไรช่วยไปเกิดใหม่เหรอ
นี่ ติดให้มันไปเกิดใหม่เฮ้ยยิงไม่ได้
เกิดใหม่ทั้งทีเป็นได้แค่
ติด
Skibidi
ติดนี่แหละปึ๊บเรียบร้อยอุ้ยข้างหลัง
ไมโครเวฟ นี่แน่เอาชักโครกไปกิน
ข้างหลัง ปล่อยลำแสงปล่อยลำแสง โอพีสุดๆครับนั่นน่ะดิเดี๋ยวนะถอยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหโอ้โห
นี่แน่เอาเลยเอา rocket ไปเลยนี่แน่ตุ้ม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 
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรแล้วใจเย็นปึ๊บ
มีแต่ฟมมีแต่ไฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ดิ ขอสู้ต่อชึบเฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ตายเลยอ่ะ
แกก็ปล่อยให้มันสู้กันดีลองออกให้มันสู้กันไหม
เนี่ย ฉันว่าตัวนี้น่าจะบั๊กแล้วล่ะ เอาละครับตอนนี้เราจะเอาแก๊งคาเมล่านะครับมาตะลุมบอลกันนั่นเอง ซึ่ง
Oh my God!
หุ่นตัวแรกก็คือเบดดี้ cameraman ตัวแรกเลยเดี๋ยวจะดูว่าใครจะกระจอกกว่ากันนี่เป็นค้อนยักษ์นะครับของเจ้าหมี
ใครเอามาทุบหน้าแกอะ
ทุบเลยเหรอต่อไปของคุณยายเป็นซูเปอร์
นี่นี่ของฉันเท่สุด
ของฉันตัวเท่สุดในบรรดาพวกนี้นั่นก็คือตัวดาบโอ้โห
ดาบจะมาสู้อะไรกับค้อนได้ทุบดาบแตกตายบอกไว้ก่อนเลย
แกก็ได้แค่เป็นช่างตีดาบแหละตีดาบให้ฉันโหดไง
ค้อนชนะดาบบอกไว้ก่อนเลยตีดาบพังอ่ะ
รู้ได้ไงมาดูกันไหมล่ะ
มาดิโหคิดว่าจะแน่เอามาเลยมาเออมา
อ่ามาเถอะอ๋องั้นสิงก่อนสิงก่อนแป๊บนึง
Final round.
มาเลยดีกว่ามามาตีกันเลยดีกว่า
อ่ะเอางี้ กติกาก็คือไม่มีกติกา
คืออะไรไม่รู้ทุบแล้วนี่แน่มาดิได้ดีก็มาดิ
<laughs> อย่าเพิ่ง ฮะ ห้ามหัว
เอ๊ะมา
ฮะ
กันนะ
ฉันมาฉันตีเดี๋ยวไปฉัน
ห้ามหัวกัน
อะไรคุณยายตักรักแร้เหรอฮะนี่มาดิถอยก่อน
ตีฉันตีโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตีเนี่ย
นี่จ้วงดาบจ้วงด้วย
นี่
ตีเนี่ย
ตีหัว
ดาบ
กลางปีกบินได้อุ้ยอุ้ยเตะฉันเหรอ
ก่อน นี่แน่ นี่แน่
อุ้ยอุ้ยมัน
เจอโดนอีก
นี่แน่
มันมันมันเอาโดรนออกมามันเอาโดรนออกมา
นี่แน่ เอา
นี่
อุ้ยอุ้ย
โดนออกกระทืบก่อนเลยกระทืบยายก่อนเลยนี่แน่นี่แน่พ่นไฟเลยมาดิพ่นไฟพ่นไฟ
ฟันฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อน ฟันก่อนเลย มาแล้ว ขอพ่นนี่พ่นคืนพ่นคืน
พ่นไฟนี่แน่พ่นน้ำลาย
พ่นคืน
นี่แน่
ฟันไอ้
นี่แน่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่
ปุ๊บ
เฮ้ยชึบ
ปุ๊บ นี่แน่
ตีได้ ตีได้
พ่นไฟ
นี่
ตามาล่ะมาดิโอ้
เอาเอาตัวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาตัวตัวโล่
อุ้ยเอ้ยกดกดกด
ย
ก่อนแล้วกันตัวโล่ตัวโล่เนี่ยตัวโล่
ตัวโล่ตัวตัวตัวโล่ก่อนมันไม่มีมันไม่มี damage มีแต่โล่
ลุมลุมลุมตัวเล็กสุดตัวเล็กสุด
นี่แน่ตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนเนี่ยตัวเนี้ยตัวดีเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยลุมมันเลยเนี่ย
ตัวเล็กต้องลุมก่อนตัวเล็ก ตัวดี
เออตัวตัวเป็นดี้เนี่ยไม่พูดไม่จาเนี่ย
นี่ เบนดี้เบนดี้
อะไรเนี่ยมาตีฉันเหรอ
เบนดี้
จะขอโทษจะตีผิด
ฮะ
เบนดี้นี่นะเบนดี้
นี่แน่นี่แน่พ่นเลยอ้าวนั่นไปแล้วตัวหนึ่งนี่กระทืบกระทืบ
ไปแล้ว พ่น พ่นคืนพ่นคืนพ่นคืน
พ่น พ่นนี่แน่ลุมเนี่ยยายเหี่ยวเนี่ยยายแก่เนี่ยฮะ
อุ้ยมันเอาโล่กันมันเอาโล่กันเจ้าหมี
นี่แน่ นี่แน่กันเหรอกันเหรอนี่แน่หนังเหี่ยว
เอาไปแล้วเอายางยางยางมันถือโดรนมันมันบินโดรนอะไรตรงนี้
นี่แน่ นี่แน่คุณยายหนังเหี่ยว
มันบินโดรนอะไร
จะเหลือครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แน่ อายุไขได้หมดลงไปแล้วไหนดูดิ
นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย
ไหน
นี่นะ
แล้วจะจะตายแล้ว
นี่นะ นี่นะนี่นะนี่
ตายไปสิฮะ
นี่
อยู่ไม่ยืนหรอก
นี่แน่อุ้ยอุ้ย
อยู่นานกันไปแล้วแกเนี่ย ทีบหรอทีบหรอ
โหดเกินโหดเกินโหดเกิน
นี่
ฮึบ ฮึบ
ไหนนั่งดู
ฮึบนั่งดูอะไรล่ะ
นั่งดูมันสู้กัน
นี่แน่ช่วยด้วยฉันจะตาย
นี่เน่
เฮ้ยทำไมอึดมากเลยอ่ะตัวนี้อึดมากเฮ้ยเรียบร้อย
นี่เน่พ่นไฟ เรียบร้อยดีบ้าบ้าหนีไปไหน
ไปแล้ว ยะยะยะ
แต่โหดเหรอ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 
เอาไปฟืบนี่ปล่อยแสง ปล่อยแสง
โหดเหรอปล่อยแสงได้เหมือนกันมาดิมาดิปล่อยแสงได้เหมือนกันมาดิมาดิมามามา
เฮ้ย โอ้โห ไม่ มามาดูกันเพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะระหว่างค้อนกระดาบใครโหดกว่ากัน
มาดิมาดิ มา เอาไหมล่ะค้อนก็ต้องโหดกว่าดาบอยู่แล้วนี่แน่ค้อนมันหนัก
ฮึบ ไหน ตีดาบให้ฉันหน่อยสิ
ไม่เคยเล่นแบทเทิลเรียมหรอ
อะไรจะโหดปานนั้นเนี่ย
นี่แน่มาดิ เอาปะล่ะดิบอกว่าเอาดิ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะฉันตีตีแบบเพียวๆ
นี่แน่
ตีแบบเพียว
นี่แน่ตีเพียวๆหรอเพียวๆหรอฮะ
ๆนี่
ฮะ
เฮ้ยลืมไปยิงได้นี่ดา
ออนเดอะล็อกด้วยปะล่ะ ยิงเหรอนี่ยิงยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิ
นี่ ยิง เฮ้ยกระโดดกระโดดหนีทำไมอ่ะ
ยิงให้โดนดิ
โอ้บินหนีอ่ะ
มาดิ บินดิโห
ตีนี่ยิงยิง
นี่ step มันคือ step บอกไว้ก่อนนี่เน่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 ยิงได้นี่เน่
ยิง ยิง ยิงแกยิงไม่ได้สิ ของฉันของฉันคลิกขวาได้โอ้ยยิงได้เหมือนกันเหรอ
นี่แต่นั้นก็ยิงได้นี่บอกว่าเป็น cameraman ก็ยิงได้เหมือนกันหมดแหละนี่แน่มาดิ
อ๋อ ฟันฟันฟันแบบเพียวๆฟันแบบเพียวๆมาฟันกันแบบเพียวๆมา
มาดิ มา มา พ่นไฟใส่มามาดิมาดิ
ฮึบ ฮึบเฉาะ
มา
ฮึบเฉาะ
นี่แน่พี่พ่นไฟนี่แน่เดี๋ยวก่อน
เลือด นี่ อุ้ยลดแล้วลดแล้ว
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
นี่ ถอยไปไหนถอยไปไหน
ถอยถอยถอยไปฮิวก่อนถอยไปตั้งหลักก่อน
ถอยไปไหน ถอยไป จะตายแล้วนี่ฉันบอกให้นะ
ใครยิงอะไรฮะ
ค้อนของแกพลังแรงกว่า
หน้า ทุบหน้า
โอ้ เด็นไง
ทุบหน้า
ไม่ได้บอกเลยค้อนพลังแรงกว่า
ทุบหน้านี่แน่ทุบก่อนถอยก่อน
จิ้ม มาสิ
ถอยก่อนถอยพ่นไฟก็ถอย
อย่า อย่าอย่าไข นี่ไงในที่สุดเจ้าแห่ง cameraman ก็คือฉัน
นี่ ถอดร่างมาสู้ตัวตัวดีกว่ามา
ได้นี่ฉันอยู่บนเวทีแล้วเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ไหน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 ลงมาลงมาดิเนี่ยลงมาลงมา
นี่ไง ลงอะไรเล่า
ลงมาลงมาดิ
ฮะลงอะไรลงอะไรล่ะ
ลงมาดิ
ลงอะไรเล่านี่เนี่ยตี
ลงมาดิ ลงมาดินี่เนี่ยลงมาใครยิงใครยิงเป็นทีพีใครยิง
ตีอะ อะ อะไรเนี่ย
ใครยิง ไปแล้ว
อะไรอ่ะ cameraman สู้ไม่ได้อ่ะมาใช้อะไรเนี่ยใช้อาวุธยิงเฉยเลย
อะไร